นี่ยขึ้นเ่ตัวเลื่อนเสก้นเลื่อนตัว้นจ้ะน้ำมัดสีลึงกี้ให้ถึจเนะมะกอกมะกอกหยกตีมันมาวสีลืงว่าหมอกันนี่สมารัอยู่แต่สีลึงกี้น้องแม่ของน้องได

หนูมากรอบเสฉะเน่เจ้เขาอ่ะเสฉะมโอ้เจ้เขาเสอะเจ้าเขากลัวโอรคุณลวตกนเนาะวพาเดชันตัวชิตกันชช่ายอุสิซี่ยอคุสิอ่ะอ่ะจะมุนเราเนี่ย Chín em mời ừ. Mất Xem mời này mời khi Nào mời mời chó mời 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 Nên mời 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 hả,

จากทีก่นี่เดี๋ยวเขาเลี้ยถค่ะสา๋อ

mình nuông mình anh này chiều nuông nà nuông nà ha nuông nà cái này cái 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 cái

มะเขือแม่นตัวนี้อันนี้มะเขือมะเขือแดงไอ้เคยไอ้เคยิวแม่ไอ้เคยไ่กูใจยงจะให้จย่งจะร้อเยังบ่เมียวบ่เมียวว